สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะ ขอแรงกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้ไลฟ์สดได้สักที ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะ ของวันนี้วันอาทิตย์นะคะที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้วันรวย อืม ก็ขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนทุกคนค่ะ อ่า ที่ผ่านไปก็เป็นผลงานเพลงแล้วก็สาระน่ารู้เก็บมาฝากกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ เป็นสาระกันไป เรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะ ทานสมุนไพรให้เป็นประโยชน์กับร่างกายนะ และถ้าหากว่าท่านต้องการจะปรึกษานะรักษาสุขภาพ ตรวจรักษาสุขภาพด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านแล้วก็แนะนำเอาไว้ค่ะนะภาคภูมิสมุนไพรโดยอาจารย์ภาคภูมิชุ่มบัญญัติ อยู่ถนนพาณิชย์ซอยซอยสี่นะคะถนนพาณิชย์ซอยสี่อำเภอเมืองกำแพงเพชรก็ติดต่อมาทาง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ก่อนนะคะ เพื่อจะสอบถามอาจจะไม่ถูกเรื่องของสมุนไพรใบยาท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วที่นี่มีนวดแก้อาการด้วยนะ มีหมอนวดแก้อาการ หมอนวดก็เป็นหมอนวดที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี มีความรู้ในการที่จะนวดแก้อาการได้นะคะ ที่ภาคภูมิสมุนไพรถนนพาณิชย์ซอยสี่ในเมืองกำแพงเพชรนะคะ และสำหรับในตลาดสดศูนย์การค้ากำแพงเพชรเวลานี้ค่ะนะผักผลไม้เราพร้อมขายแล้วนะคะ ผักสดๆผลไม้สวยๆ และในตลาดเราก็ยังมีร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสใช้กันได้นะคะ ในตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชรเราค่ะ และสำหรับท่านที่ อืมอืมหัวจุ่มกันเลย หัวจุ่มกันเลย อืมนิเกอิเอเชีย รายงานเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ดูเหมือนประธานาธิบดีโดนัลด์โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ เปลี่ยนท่าทีมีที่มีต่อกัมพูชาอีกแล้วเวลานี้ดูเหมือนกับว่าจะอุ้ยกระตุงกันนิงกระจูกระจีหัวจุ่มกันเลยนะ มีความตั้งใจร่วมมือกับฮุนมาเนตอีกต่างหากนะนายกรัฐมนตรีเขมรแล้วก็รัฐบาลของเขาในเป้าหมายทวงดุลอิทธิพลจีน หลังจากได้กลับลำท่าทีแข็งกร้าวกำหนดเพดานภาษีเล่นงานพนมเปญ สี่สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เออ น่าคิดนะ น่าคิดนะ เออ เอาละ ทำก็ไม่ใช่ธรรมดา อืม แต่ทำมันอยู่ไม่นานไง อ่า แต่ว่าไอ้ตระกูลฮุนนี้มันอยู่ทั้งปีทั้งชาติ จนกว่าจะสูญสลายหายไป แต่ว่าตอนนี้นี่ โอ้โห ตอนนี้นี่ก็ ก็แย่นะ ได้ข่าวว่า โรคหัว เอ่อ โรคหัวใจ หัวใจ เบาหวาน นะ แล้วก็ไต เนี่ย ต้องฟอกไต ต้อง ต้องขอให้ ตอนแรกอาจจะเข้ามา ในเมืองไทยนี่แหละ ทีนี้ก็ ทางคนไทยบอกมาเลย อยากจะเจอหน้าเหลือเกิน อืม ก็พอดีว่า <laughs> เออ ไม่มาดีกว่า แล้วก็ขอนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ แล้วก็หมอไปรักษาไปฟอกไตที่ ที่เขมรนั่นแหละ นะ เห็นไหม จะตุยขึ้นมาก็ไม่พ้นหรอกที่จะมาร้องหาหมอไทยอ่ะ เออ เทเท แม่ ตอนนี้ เป้าหมายงัดข้อแย่งชิงอิทธิพลจีน ใช่ จริงๆจีนเนี่ยเขาวางยุทธศาสตร์ของเขาเอาไว้นะ ทำรถไฟ แรงสูงเนี่ย อ่า จาก อะไรล่ะ คือมันจะมีเชื่อมต่อกันหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาว แล้วก็เข้ามาเขมร เนี่ยแหละ และทีนี้มันมาหยุดชะงักตรงนี้ เออ แล้วมันก็มีเรื่องของการ เอ่อ คือจีนลงทุนไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ เอ่อ ระบบ การคมนาคมก็มี แล้วก็ทางด้านของ เอ่อ สนามบิน สนามบินก็ได้ ได้ข่าวว่า เปิดสนามบินมาแล้วก็ โอ้ยเนาะ คนเขมรก็ไม่เคยเห็นสนามบินเนาะ ก็ไปเที่ยวกัน ตอนนี้ก็บอกว่ามันไม่ค่อยมีคนนะ เงียบกริบจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ได้หรอก มันเป็น เป็นไปตามข่าว <laughs> เออ นั่น เออ ตกลงยังไง นี่นี่นี่ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า มุ่งส่งเสริมเสรีภาพความมั่นคง และความยืดหยุ่นในภูมิภาค สนับสนุนการลงทุนการปราบปรามสแกมเมอร์ ยุติการดำเนินคดี มีแรงจูงใจทางการเมือง และเปิดโอกาสให้สื่ออิสระปฏิบัติการโดยไม่ถูกแทรกแซง อดีตเจ้าหน้าที่สภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ระบุว่า สองพันยี่สิบสี่ ลอยออสติน และซาเมนธาพาวเวอร์ เคยเยือนกัมพูชาเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ฮุนมาเน็ต มุ่งขยายความเป็นหุ้นส่วน กว่าที่อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเคยทำ แล้วก็จากการปรับลดเงินทุน โครงการ บี อาร์ ไอ หลายโครงการของจีน ในกัมพูชาล้มเหลว อืม เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่ ทรัมป์ก็พบกับเน็ตนะ ที่สมิตอาเซียน ลงนามข้อตกลงการค้าปรับเพดานภาษีเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สหรัฐ ยกเลิกมาตรการปิดล้อมทางอาวุธ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้อง กลับมาซ้อมรบด้วยกันอีกด้วยนะ ที่ ระงับไป แปด ปีเนี่ย อืม ทีนี้นี่ เราก็ต้อง คือถ้าหากว่านะ ถ้าหากว่ามัน ถ้าหากว่ามันอย่างเงี้ย ต่อไปเนี่ยนะ มันก็จะมีอาวุธสะสมเอาไว้สู้กับเรามากขึ้น นะ ถ้าเราไม่รีบ อย่าละกันนะ ตอนนี้ถ้าหากว่า ยิงลงมาเราเราก็จะได้จัดการเลย ทีนี้มันมันยังเป็นอย่างเงี้ย มันยัง เอ่อ นายกก็บอกยกให้ทหารหมดแล้ว ทหารก็ลงพื้นที่แล้ว แต่สรุปแล้วเนี่ย ขาที่เจ็ดเนี่ยนะ เมื่อวานนี้มีโพสต์เข้ามา อาการสาหัสนะ ติดเชื้อ ผ่าตัดรอบสองติดเชื้อด้วย อาการยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ แล้วก็โอ้โหเสียวเหลือเกิน สาธุเอ้ย ขอให้ ขอให้รอดทีเถอะ เนี่ย แล้วยังไงเนี่ย ไอ้ขาที่เจ็ดเนี่ย คือเคยได้ยินเหมือนกันนะว่า ถ้าขาที่เจ็ด ขาดเมื่อไหร่แล้วก็ตูมทันที นี่ยังยังไม่ตูมนะ แต่ก็เราก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ อืม เนี่ย แล้วก็ทางแหมโพสต์ละครขึ้นมาเรื่องหนึ่ง แปลกจริงๆเนาะ แปลกว่ามันก็เชื่อกันเนาะ โอ้ แท้ๆ ตรงนี้ไม่อยากจะพูด เออ อันนี้เนี่ยมันชี้เลยนะว่าให้เห็นความกระตือรือร้นของวอชิงตันที่สะท้อนความถ่วงดุลจีนในกัมพูชา คือ เข้ามาเข้ามาแทรกแซงอ่าเข้ามาแทรกแซงจริงๆแล้วมันก็ไม่ตั้งใจมาไอ้เน็ตนี่แหละ ไอ้เจ้าฮุนมาเน็ตนี่แหละ ไป อ่านายฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาติดต่อไปทางทรัมป์ไง เออ นั่นแหละ สร้างอำนาจการต่อรองผ่านฮุนเซน แม้สหรัฐยังคงเข้มงวดต่อ อาชญากรรม อาชญากรรมสแกม และจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนด้านฐานทัพเรือ อืม โอ้โห คนไทยอย่างเรา อันนี้เขาบอกว่า คนไทยอย่างเราทำไมต้องพึ่งอเมริกา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ใส่หัวแดงไป เออ มันคนละภาคกันน่ะ พูดถึงอะ จริงๆนะ ถ้าหากว่าเราเอาแค่เนี้ย ตอนนี้นี่ที่สุดคือมหาอำนาจคือจีนนะ จีนเขามีทุกอย่างเลยแล้ว คนของเขาต้องพัน พันกว่าล้านน่ะ ไม่ใช่น้อยๆ แล้วก็เศรษฐกิจเขาก็ เทคโนโลยีก็ดี เศรษฐกิจก็ดีทุกอย่างเขาดีนะจีนน่ะ อืม ที่จริงทรัมป์มันไม่เอาก็ช่างหัวมันเถอะ เราก็มาที่จีนดีกว่าไหม อืม มาคุยกับจีนดีกว่า ยังไงเขาก็ทวีปเดียวกับเราอยู่ใกล้ๆประเทศ ประเทศใกล้ๆกัน แล้วเขาก็ซื้อสินค้าเกษตรเราก็เยอะเหมือนกันนะ อืม อืม อันนี้เขาบอกว่า เอ้า วันนี้ดวง ดวงใครจะปังบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูฟังโหนรักยิ้มบ้างไป
ขอดวงบิ๊กโจ๊กหน่อยครับ
มา
จริงๆผมถ่ายดวงท่านไปนานมากแล้วและหลายคลิปด้วย ก็เลยขี้เกียจลงคลิปว่ามันรกนะครับมันซ้ำเอาไปย้อนดูแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายผมตรวจให้ฟังนะครับผมต่อครับขอบิ๊กโจ๊กหน่อยครับ เหมือนมาสุดทางแล้วเนาะในความคิดผมนะ แต่ว่าถ้าเราอ้างอิงตามตำราโหรเนี่ยโหรเนี่ยหมอหรือหมอดูเนี่ยแปลว่าผู้รักษาไม่ว่าคนไข้จะเป็นยังไง ก็ต้องลอง test การรักษาดู ซึ่งอาจจะรักษาได้ไม่ได้ ถ้าตามหลักโหรเนี่ยยังมีโอกาสกลับมา แต่ว่าการกลับมานั้นนะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบหลายอย่างมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าบิ๊กโจ๊กท่านจะสามารถไปแก้องค์ประกอบเหล่านั้นได้หรือไม่นะครับผม ตัวของฤกษ์ดวงเนี่ยนะครับยังคงให้โอกาสได้อยู่อีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ สัญญาณครั้งแรกของการย้อนกลับเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณตุลาพฤศจิกาปี หกแปด แล้วก็ไปยืนยันสัญญาณนี้ตอนปลายปี หกเก้า ช่วงหลังกลางปีไปแล้ว ก็วันนี้เป็นคลิปของปีที่แล้วนะครับ วันที่ สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับผมพูดไว้ชัดเจนว่าประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะมีเกณฑ์การย้อนกลับของดวงท่านนะครับพอช่วงตุลาพฤศจิกานะครับท่านก็เริ่มออกมาแชร์นะครับตามที่ตัวฤกษ์ยามดวงก็มันขึ้นตามนั้นนะครับผมองค์ประกอบที่ครบถ้วนตามหลักดวงประกอบไปด้วยข้อหนึ่งเอาชอขอดวงบิ๊กโจ๊กหน่อยครับช่วงนี้กำลังมันเลยคือจริงผมทายดวงท่านไปนานมากแล้วและหลาย
อืม ใช่ อืม อืม ก็คือสรุปว่า เอาแล้วก็ต้องรอดูต่อไปนะว่าท่านจะได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งบิ๊กโจ๊กอะเนาะ อืม อ่า พอดีว่า คนรักยิ้มเข้ามาก็เลยแวบไปหน่อยหนึ่ง สตต.ก่อเหตุสลดใช้อาวุธปืนดิง อ่า ยิงเด็กปั๊ม ปั๊มสี่นัดดับคาที่เลย ตำรวจตามรวบตัวได้ในหนึ่งชั่วโมง อ้างว่ามีปากเสียงกันมานานแล้ว ว่าอย่างนั้นนะ อืม คนไม่ถูกกัน สิบห้า พฤศจิกายน เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราละค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย นายอัศดาวุฒิอายุ สามสิบ ปี พนักงานปั๊มน้ำมัน ถูกชายก่อเหตุยิงด้วยอาวุธปืน เข้าที่หน้าอก และก็ต้นขารวมทั้งหมด สี่ นัด เสียชีวิตคาที่ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนร่วมงานและชาวบ้าน หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกจุมพล มัสยาภา ผกกสภ.สนามชัยเขต ก็ได้นำกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทราบชื่อว่าคือ สิบตำรวจตรีวรวัฒน์หรือเพียว หรือเพียว เพียวนี้น่าจะเป็นชื่อเล่น ตำแหน่งผบ.หมู่ค่ะ กองกำกับ การสอง บก.พป.ซึ่งเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงวันหยุด ผู้ต้องหาเนี่ยได้ให้การรับสารภาพว่าใช้อาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปด ก่อเหตุจริงโดยให้การถึงข้อมูลและเหตุจูงใจเบื้องต้นว่ามีปากเสียงกับผู้เสียชีวิตมานานแล้ว ด้านมารดาและผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดี ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย และไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมากันต่อไปนะคะ อืม ตัวเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ก็มีหน้าที่ก็คือรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วก็ดูแลประชาชน ดันไปหลุดยิงประชาชนซะเองเนี่ยป๊าดโถก็รู้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วจะไปทำไมอะ ถ้าไม่ตั้งใจจะไปเล่นงานมันนะฮะ เออ มันอยู่ตรงปั๊มนั้น ถ้าเรารู้ไม่ถูกกันน่ะ ก็อย่าเข้าไปสิ รู้ไม่ถูกกันยังอุตส่าห์ไปอีก แสดงว่ามันตั้งใจจะไปเนี่ย ตั้งใจจะไปเอาเรื่องเขาเนี่ย ไม่งั้นจะเข้าไปทำไม รู้ก็รู้อยู่ตรงนั้นนะแม่งก็ฮะ เออ นั่น อันนี้เตือนโรคที่มากับฤดูหนาว กรมควบคุมโรคเตือนนะคะ โรคที่จะมากับฤดูหนาว อันนี้ก็ระวังดูแลสุขภาพนะคะ อืม โอ้โห สุดยอด อืม โอ้ สืบชะตา อันนี้พิธีสืบชะตาเป็นประเพณีภาคเหนือ ที่ช่วยปลอบประโลมและค้ำชูจิตใจผู้คนเมื่อพบกับความไม่สบายใจ หรือเคราะห์ร้าย โดยเน้นการทำบุญ เวนทาน และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ร่วมมาเป็นสักขีพยาน พร้อมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นนะคะ เออ อันนี้เป็น พิธีสืบชะตา จานงานสืบชะตา อ๋อ ว่าหนาน เบื่อหน่ายหน้าเก่าเราเลือกพลเอกรังสีอยากได้สสน้ำดีเลือกเลือกพรรคเศรษฐกิจ เออ เพื่อนว่าจังสั้น อันนี้เพื่อนในสมาชิกเรานะคะ ก็เชียร์จังเลยนะ พลเอกรังสีเหรอ เออ ท่านเคย ต้องไปดูประวัติยังไม่ยังไม่ได้ดูประวัติเลยอ่ะ อืม ยังไม่ได้ดูประวัติเลย เดี๋ยวเข้าไปดูประวัติหน่อยแล้วกัน ขอบคุณหลายๆเด้อ เอาฝากกันนะคะ ก็อย่างนี้แหละ เราก็คุยกันอย่างนี้ อืม เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า ก็รู้ๆอยู่แล้วว่านายกก็อยู่ได้แค่สิ้นปีแค่นี้แหละ ไม่ไปไหนอ่ะ ยังไงเขาก็ต้องออกไป มันก็ต้องมีการ เปลี่ยนนะ เราก็ดู ดูเอาว่า เราจะเลือกใครนะ เลือกคนที่ พรรคที่มีนโยบาย พรรคที่มีนโยบายที่เราจับต้องได้อ่ะ อืม อันนี้ว่าไงเนี่ย ทำงัดภาษีไทยไม่ง้อจริงเปล่า นายกอนุทินสั่งลุยตลาดใหม่ สุภจีควงทูตรัสเซีย เดินหน้า ส่งออกสู่มอสโก อืม ถ้าเป็นไปได้ก็ดี เป็นไปได้ก็ดีอะค่ะ หา โอ้โลกทั้งโลกประเทศก็เยอะแยะไปหมด หาใหม่ มันวุ่นวายตุกติกก็หาใหม่ เอาไว้มันมีผู้นำใหม่ แล้วก็ ถ้าผู้นำใหม่เขา มีวิสัยทัศน์ที่มันไม่เหมือน กับคนเก่าแล้วเราก็ค่อยคุยใหม่ก็น่าจะมันก็น่าจะได้นะ อืมเขมรก็เหมือนกัน ตราบใดที่ฮุนเซนยังอยู่เนี่ย ตระกูลฮุนยังอยู่เนี่ย จะพูดถึงอะเนาะ พูดถึงพูดถึงใครเคยดูข่าวสมรังสีบ้าง สมรังสีเนี่ยตอนเนี้ยก็ไปอยู่กับทรัมป์มาแหละ แต่ทีนี้ถ้าสมรังสีเป็นนะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็ไม่แตกต่างหรอก มันก็เหม็นเหมือนกัน แล้วขนาดอยู่อเมริกายังตะโกนมาว่าไทยลุกล้ำเลย แล้วถ้าเกิดว่าเขา เข้ามามีอำนาจแล้วเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ มันก็เหมือนเหมือนกันเอง ทางที่ดีกั้นรั้วเลย เออ ยังไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยนะที่มาหาเสียงบอกว่าจะกั้นรั้วเนี่ย กั้นรั้วทำไปเลย ทำไปเรื่อยๆ ทำให้ถาวรไปเลย เออ แม่ ไม่อยากคบแล้ว เราช่วยเหลือมาตั้งแต่ไหนแล้วนะ มาด่าเราอยู่ได้ มาทำกลั่นแกล้งมารังแกเรา ใช้คำว่ารังแกก็ได้นะ มาลอบกัดอย่างเงี้ย เออ คิดถึงทหารคนนั้นจังเลย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า เอาใจช่วยให้ผ่านเนาะ เมื่อวานเห็นว่าผ่าตัดครั้งที่สองติดเชื้อในกระแสเลือดหรืออะไรเนี่ย มีอาการติดเชื้อแหละ ไม่น่าไม่น่าจะติดเชื้อในกระแสเลือดนะ เขาบอกว่ามีอาการติดเชื้อเฉยๆ มีอาการติดเชื้อในการผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ย อาการน่าเป็นห่วง เออ ประมาณเนี้ย ก็ติดตามข่าว ขอเป็นกำลังใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองให้ท่าน รอดพ้นขีดอันตรายทีเถอะ สงสารจังเลย ส่วนใหญ่ที่เหยียบเนี่ยจะเป็นหัวหน้านะ แล้วก็เป็นอาชีพทั้งนั้นด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นจ่า เป็นนายสิบ เป็นอะไร เป็นทหารอาชีพอะ ที่โดนลูกหลงนี่ก็จะเป็นทหารพลทหาร เออ นะ มันตั้งหลายคนแล้วเนี่ย โอ้โห เจ็ดคนแล้วนะ แล้วเสียชีวิตเนี่ยทั้งทหารทั้งพลเรือนเนี่ยรวมแล้วก็สามสิบคนแล้ว เนี่ย แล้วเขมรมาร้องแรกแหกกระเชอ ทำพล็อตละครขึ้นมา ครั้งที่แล้วนี่นี่ ถ้าเกิดว่ายิงไปแล้วโดนคนเขมรตายในป่านนี้มันเอามาประจานแล้ว นี่ไม่มีนะ มีก็ทหารน่ะ ในแนวรบอะใช่ป่ะ เออ อ่ะ มาดูอันนี้ <coughs> อืม อันนี้ก็ อืม ไทยนี้รักสงบ โอ้ยี่สิบแล้วเหรอ โอ้มากไปแล้วมั้ง